น้ำไปเลยอ่ะตีจนกว่าจะได้
โอ้ยตรงนี้ลึกมากนะเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ย
แล้วทำไงได้ครับ
ฟุกกันกระโดดขึ้นมาเอง
ฟุกนะฮะฟุก นี่คืออะไรเขาเรียกอะไรนะ
กุ้ง
กุ้งนะฮะมีว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งฝอย
กุ้งฝอยนะครับ
เอาไปใส่ตกปลาเหรอ
พอมืดแล้วมันชัดที่หายแล้ว
ชัดป่ะชัด
ชัด นี่คือ navigator เรานะครับพาเราหลงอยุธยา4 เที่ยวนะครับ
อันนี้ของใครเนี่ยของ
ทำไมครับ
อันนี้ของใครวะ
เรือมาไม่ถึงแพแล้วไอ้นั่นพาหลงไปนู่นน่ะ จะออกเขมรแล้ววันนี้
navigator เทียบกับเราเล่นกันละ
ไม่ค่อยได้กลัวอะไรอยู่
นี่กอนี่กอเดียว
อ๋อนี่เยอะเหรอ
นั่นเราที่ของเทของเก่าออก ให้มันตาย
โอ้ ไม่ใช่น้อย
เดี๋ยว
นึกว่าจะน้อยๆไม่ใช่น้อย
อยู่ใต้ผักเหรอน้อง ใต้ผักของเนี่ยเหรอ
เอามาจับได้
ริมไหนอะ เอาริมฝั่งนั่นเหรอ ใช่เลยลากใช่เลยลาก
โอ้ยลึกเยอะจัง
เอาหัวลากเหรอ
จะลากบ้าง
นี่คือปู่ฮะเป็น
โอ้ยทำไมกุ้งกล้ามกรามแล้วเนี่ย
ปู่หมดสภาพแล้ว
ปู่
อย่างนี้ต้องลอกกระเบนแล้ว
ไม่ไหวแล้วปู่ไม่ไหวแล้ว ปู่แย่ที่สุดเลยบอกเลย
ลูกกุ้งกล้ามกรามบานเลย
อาเต้
เฮ้ยไปไหนอีกตัวนึงวะ
ก็ลูกกุ้งกล้าม
ไอ้พี่ไปไหนอะ
นี่